สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆจ้า มื้อนี้มาย่างตลาดนะจ้า เจซีไปทางใดเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันจ้าพี่น้อง ตลาดทำไมคือเงียบจังเลย เดี๋ยวยาวไปเบิ่งทางพุ่นก่อน
โอ้นั่นแท้เจสีเวนมามื้อนี้
จังว่า
ข้างหรือว่าเจสีน่ะ
เมาค้าง <laughs> เมาน้ำซื่อๆ
สีเมาข้างอีกแล้ว โอ้เจคนสวย
จ้ะบ่ได้มา
เจซื้อยังเจ โอ้ยสวัสดีค่ะ เจคนสวย
สวัสดีกับพ่อจากแท้ไปค่ะ
ครับสวัสดีงามๆค่ะ พ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขสุขคนประกอบกับเจสซี่คนโก้ไฮโซคนถูกนะคะเขาสิเบิร์ดกินอยู่แล้วยังคืออยากเป๋ภาษาอยู่ ผัวเขาไปไกลๆสวัสดีตอนเช้าพี่น้องค่ะห่างหายไปอาทิตย์หนึ่งนะคะ สุด
บางอย่างยกมาแล้วก็โป
มาค่ะจะคิดได้ยังคะ เอาบักน้ำก่อนไหมคะ
อะไร สวยจังเลย
นะ
ออกได้เลยเหรอ ซาลาเปาไส้แมวไหมคะซาลาเปาไส้แมวค่ะ
กำลังหิวพอดียืมยืมกันได้ปะ
ยืมก้อนได้ค่ะ เอาจะซอง
ใส่ยังเลย
มีไส้เผือกใส่หมูสับใส่หมูแดงหมูสับ
อันนี้อะไร หมูแดงมา
หมูแดงเอาหมูแดงหมูแดง ได้ได้ได้
อะไรหมูแดง
เอาลงเอาบายบายมึงดู
อันนี้กระแดงโอ้แข็งกระโดอยู่
เอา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 ซับไปก่อน
ขอลองท้องก่อนนะคะตื่นเช้ามา กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ
พูดปาก
ฝากกระสัน
แล้วก็มันอยากที่จะกิน
หิวแฮ
โอ้ยจะกินยังคนไปเป็นเรื่อง
ฝากแน่ค่ะยา ไปไปไปยาก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
มันไง
ไปดูได้พอใหญ่ ไปดูได้เดี๋ยวนี้
เป็นอะไร นี่ได้แล้ววะ
ยังต้องทงโก้อยู่ มันเป็นอะไรมันค้าบ่ เอามายางมาค่ะยางมาค่ะ
อย่างเที่ยงเที่ยงนี่กว่า
จันไปก่อนมันสิได้
ห่างใจ
เอาผู้นี้แล้วไปก่อนจังได้ยุ่มบางอย่าง เออ
ฮะ
กินแต่นั่นนะเฮ้ย
มาแต่ใส่ยังไม่ได้ไปใส่เลยนี่ฮะก็มาแต่ตลาดนี่สิไปใส่ บ่ได้บ่เลวนะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อบ่บ่
สายตาคือบอกแรกนั่นนั่น
บ่ได้มา เออคือว่าบอกแวกเนี่ยนะ
นอนรับเบิดคืนเมื่อคืนไปได้
นอนรับเบิดคืน นอนนอนใช้สินอนรับเบิดคืนก็นอนละ
โอ้ยผู้ชายซับหมูไปจน เบิกเบิ่งแต่ว่า
ตาข่อยผู้เดียวนี่แหล้วเว้ยพอได้ย่าง ยุ่มบางอย่าง
เนาะ เมื่อบ้านนี่เหลือแต่ข่อยได้เนาะ เบิดก่อนก็จะสิมีไป เห็นหน้าย่าแต่แลใจเด้เดี๋ยวนี้จะวาดนี่ได้อันตันยานะ
อืม เออเด้อเออผู้บักยาอีกแล้ว
มาตามมาพี่น้องเอ้ย ทั้งใส่ชุดยาวมากะลากมักหง่าอยู่นั่นนี่ค่ะ
พี่นางเอ้ย
อ่ะอย่าหื้อคือตั้งนาเธออย่าหื้อคือตั้งนา
มันค่อยเซ็กซี่
โอ้ยนาก็จะเป็นสิวอยู่แล้วเนาะบัดนี้
โอ้ยมันเลยไว้แล้วเจ้านั่นน่ะ
เจ้าคืองามกว่าเก่าแต่คู่มือค่ะ ปกติเจ้างามอยู่แต่ปัจจุบันงามกว่าเก่าอยู่เด้
ก็กระอุกใจอยู่จะเขาจะเห็นเอาใด
โอ้ยซอยบอกเขาได้เป็นหยัง ปฏิ
บ่มีบ่ยาลดความงามนั่น
บ่มีเด้
ผมมือนี่ลูกผัวลูกแม่เขาตีกัน
มีอย่างเดียวคือเอาหัวจุ่มขี้ตมโลด
เนี่ย เอาแต่แม่พักเราหน่ะงามเดี๋ยวเรา อย่างเรามัดค่ะ
เดี๋ยวมันเขางามจากได้ไปก็อดซ่อนนะพี่น้องเนาะ แต่เขายังอดมักบ่ได้ได้เขาก็ได้
เอาจีบกันผู้บ่าวผู้สาว
ใจ
อ่ะซื้อซอยซะ
เอาขอมกขอบใจเด้อ
ผัวเขาเจ้าไอ้กะบ่ ผัวเขาเจ้าผัวเขาขึ้นไปไว้
ขอมกขอบใจพี่น้องไม่ได้ก็ได้เออ
อันนี้บ่แม่นน้องคุณแม่บ่คุณแม่แม่สวยแม่นบ่
แม่นแล้วจ้ะ
นั่นดี
มีสวยเพิ่นนั่นละ น้องหลาเพิ่นตัว
แม่ แม่ก็ได้หาคุณแม่ก็ได้
น้องหลาโอ้รู้จักกับเพิ่นเนาะ
พี่น้องเอ้ย สังเกตเจซีก็ดี
ก็เป็นน้องหลาเพิ่นตัวอ่ะเศร้าหาเด้อพี่น้องเด้อ
อืมเพราะว่าพ่อแว่ หาบ่
เจ้าเดี๋ยวนี้พ่อกันบ่เนาะ
บ่ค่อยเลยอยู่นี่ไม่ได้ได้ลูกได้ผัวไปแจก
โอ้ โอ้แต่บ่เฮ้อ
หือ หรืออยู่ใส่สะเป็นปัจจุบัน
ไผ
คุณแม่นั่นแหละ
บ่ตัวเพิ่นอยู่สักที
บ้านโพนบ่
เออ
โอ๊ย ไม่นะลูก
ขายแปดสิบบาทปลาดุกนะ
โอ๊ย
ผมบ่ขอบใจเด้อเด้อ
มาโตบ่
โอ้เพิ่นก็รู้จักกับเจ๊สวยเนาะ
ว้าติ
โอ
หัวให้ญ่
เพิ่นอยู่ทุ่งพระธาตุโพนพุ่น
อืมไปกันตลอด
อ่าเจ้าเจ้าเจ้า ผมบ่ขอบใจเด้อพี่น้องที่ซื้อซอย
คุณแม่พาไปเล่นใหม่อยู่
ซื้อหยังนอบ่จักข่อยสิบอกเพิ่น
หาซื้อสี
โอ้สีสมศรีหนึ่งสองเก้าสองน่ะบ่
ฮะ
มาแต่ไหนเนี่ย มาแต่สีพุ่นน่ะเออ
สีทนได้
อันนี้ก็สีคือกัน
เฮ้ยอะไรใหญ่มาเฮ้ยนี่เขานำหาอยู่
นำหาพระเอกบ่
เอ๊ะยันมาอยากไล่เห็นแล้ว
นาง นางเอกอยู่อยู่เป็นลักไลฮะ
นี่ได้กับก่อยเอาป่ะ ก้อย
คนบ่ได้โชว์สิลักไล
ยันว่าเฮ้ยจะบอย
อ๋อ เอาเอาคืนนี้แน่เด้อเด้อยาสิเกิด
ถุงก็ได้ก่อยนะ ถุงละเจ้ากันบ่ถุงเด้ กันบ่ถุงน่ะ
เมื่อ
เอาแต่ก่อย
เอาทงหนึ่ง
เอาถุงเดียวนะ
ซื้อไปใส่ห่อข้าวทุกคนน่ะบ่ได้อยาก
มี
นี่บ่ได้บ่ได้คน
เอาถุงหนึ่งค่ะ
ยังเต้นยับยับ
กระตาน่ะมาหรือมา
เขายังเต้นอยู่คือมาไว้
นี่ยังไปไปไปที่ใดเต้นนี่จะได้เพิ่นจักเนาะ มันจะได้ไปได้ใช่สิเนาะนอนเบิดคืนสอดแจ้ง
เปิดให้เบิ่งในโทรศัพท์นี่
งานคอยเอาให้หรือเปล่า อ่ะชาวบาทบ่ต้องทอน
บ่ได้เพิ่นน่ะมาเพิ่นน่ะบ่ได้ไปไปใช้เมื่อคืนนี่นะ
ขอบใจกัน ยังก็ได้เจ้าขึ้นมาแต่บักกล้วย มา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  เรียกเพิ่งมาทำก่อนแล้วเด้อ มาหาเบิ่งอันนมอยู่ก้อนนมมันขึ้นล่าบ่เลย หาอย่างนี้ มันตัวได้ที่มันหน่อยๆเอาเจาะไอ้เจ๊นั่นนะอยู่มันนี่บ่ ที่เคยซื้อบางหันตะกี้อ่า แบบมันคล้องนี่แหละ นุ่มๆดอก ใส่แต่ตัวเก้าเนี่ยจนออกเฮดแล้วพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนแน่นมแล้วก็ซักตากไปแห้งน้ำก็บ่อยากทานเออแบบนี้แล้ว
ถิ่มใส่ซั่นนั่นเหรอ
จักนมซ้ำฮิปหมานี่แหละ
เอาดูมดูมเนี่ย
ตัวเท่าไหร่อันนี้นะ ฮะ
มานี่มาเร็ว
มีมานี่มากับ
ที่ย่านเรายังงามกระดอวันนี้นะ
แปดสิบบาท ซื้อนมอีกแล้วค่ะซื้อนมอีกแล้วค่ะ
ไปหาสอบเบิ่งเขาเจ้าอีกเลย
อะไรไม่รู้จัก
เป็นอิหยังมื้อนี้นะ <laughs> ผิดปกติแฮงอีหลีเด้อมื้อนี้น้อยน้อยประอุด
ห่อนได้เนาะ
ผิดปกติมื้อนี้น่ะเป็นเพราะว่าแว่ๆอยู่เดี๋ยวนี้
เอาห่างหายไปอาทิตย์หนึ่งเนาะ ก็เป็นเคินๆอยู่ได้มา ขาดอาทิตย์หนึ่งนะมากก็เป็นเคินๆอยู่
เขินอายเป็นอยู่บ่
เนาะพ่อใหญ่ได้ยังพ่อใหญ่ มันเทียนบ่ อืม แม่นหัวปู่หัวย่ามันบ่นี่นะ
<laughs> ปกติคือว่าบ่ได้เป็นคนขี้อาย
อัน ท่านไม่เฮือนเนาะ
คุณหมอ
มาอีมุยมาเอาไม่เชื่อนี่มุ้ย
ลืมบอกเงินใหายแล้ว
อันน่ะว่าแล้ว
ชื่อกะตาบ่เฮ้ย
อ๋อกระตาว่าแต่เหือน
ข้าวเห็นอะไรสาม
ข่าวเงินทอนนี่ได้
มาพี่มาน้องสิพาอ้ายไปละแย่ มามาหักเอาแส มามาหักเอาแสเอาไปแย่แย่ออกหู หูแย่นะบ่แม่นหูบึ้งอย่าเห็นปึ้งจึงนะคือบึ้งออกหูบึ้งบึ้งคันบ่ใหญ่บ่หู
ใส่
สวัสดีคุณนี่โหน่งค่ะ ขายหอย
แม่นครบ
อืมขายหอย หอยเน่าปะจ๊ะ
บ่เขาก็งมบานนี่
ท่านที่ว่าไปงมแต่เช้าแต่เสียว
บ้านนี่ <laughs> ทำบ้านนี่นะ อัน
ตุ่มทุ่มเราละกัน ไปคุณอยากเหมาหอยป่ะนะ
ก็มีจ้ะ
ไม่ได้ละ มีอะไรอีกคะที่สิเอานั่น
มานี่มะกล้วยเคี้ยวนี่เอาแน่
โอ้ยก็ตอนนี้ไปเหี่ยวไปมาตำ
กล้วยสุกเขียวกล้วยสุกเขียว
ไหม จะลบมึงลบกูเห็นยัง ฮะ อีสามอีสามอีสาม ป้านมาเพื่อนรู้จักกันกับหมู่
ยังอาโจะบ่อาโจะ
ฮะ สาวบาทเอาอยู่บ้านบอกคอยตอนนี้นะโอ้ยไปกิน
บักกล้วยสุกเขียว
บอกกล้วยทุกเคี้ยวบ่
เปิงคักๆเด้
คอยนึกว่ากล้วยต่ำไม่ไง
บ่
แต่เคี้ยวบ้าง
เอาให้ทงหนึ่ง
เอาแม่ซ้ำ
เอาแต่บักเคี้ยวบักเคี้ยวกับสาวโผล่ เรียกว่าสิบบาท
ยาวตัวเละแฮะคือมีแต่หมักเละๆแท้
บ่เอาหมากดิบมาขายเนี่ยมันไง
บ่มี
โอ้ยรถบ่มให้จนสุกเบิด
นี่มันบ่เละปานใด
<laughs> มันสุกคาต้นเจ้าบ่ได้บ่ม
เอาเลือกเอา
เลือกก็บ่จักเลือกแล้วคือเนาะ
เอาโลดได้ค่ะ
ได้จะเอาวะเนาะ เอาเท่าบาท
ขอบใจหลายๆ
ของมาเงินไป อุ้ยหอน
โอ้ปากคืองามแต่ว่ามื้อนี้ว่า
ขอบคุณค่ะ
จักอยู่บ่นี่นะย่องนี่นะ
ฮะ
ลูกพ่อใหญ่เขียวได้นี่นะ
เข้าหน้าเข้าหลัง
เหรอ หลานเหรอ ใครล่ะซื้อยัง
บ่ได้ยินนะเพราะบ้านเว้านำน่ะบ่ได้ยิน
ยาว มาขายหอย เพราะโดย โอ้ยลูกหลานทำไมอีกแล้วผมมาเต็มอุดมไส้พุ่น โอ้ยเนาะ เอาอยู่บ่ซอยลูกซอยหลาน
เดี๋ยวนี้มักนาวเขาเจ้าทงใหญ่ๆนี่
กูอยากได้บักนาวกูว่าบักนาวมาขาย
พี่ พี่พี่ อืม
ป้าบ่ได้
อุ้ยบ่กล้วยเท่านี้บ่นั่นนะ
เอานางขายต่อไป
นี่เด้นี่มักนาวนี่
นาวบ่ เอานะแม่เอ้ยเอานะแม่บักฮุงนะเด้บักกล้วยตานี
เอาแล้วแม่เมื่อ
ซื้อไว้ว่า
ถุงละห้าบาทป้าดพี่น้องถุงละห้าบาทค่ะ แม่นบอก
คันเช้าแล้วใส่ทงบ่เจ๊
ยืมเงินแน่บอกพี่หรอปะ
ได้พระเท้าเงินทอนนี่บ่ทันได้ให้เขา
เออให้กับตาแล้ว อันเงินในกาขอบคุณคนพี่ศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ให้เงินมาจากตลาดนะคะ
แต่งหน้าแต่มื้อวานนี่บ่ เออ
ยายดิ
น้ำบ่ได้อาบ น้ำบ่ได้อาบนุ่งแต่ชุดนี่ก็แต่วานนี้
มึงมาดกเบิ้งมึงมาดกเบิ้ง
บ่เฮ้ยตุ้ยอัดผู้ดังไว้ได้แต่สิเป็นลม
โอ้ยจอย
ว่าอุ้ยกูนั่น
จ้อยนั่นแหละเด้เดียวก่อน
ระดับเออได้เลย มื้อนี้คือบ่บ่อยากอนนาปานใดเนาะ รถน่ะหลายหลายหากคือบ่มีคนย่าง
คนผัดไปทางใดเบิด เบิ่งสิให้ถ่ายให้บรรยากาศให้เบิ่งเนาะ
เอาใส่เค็มเด้อไปได้จังมาเอา
แขกคนกำลังมาอยู่
ได้นม นมเป็นของตัวเอง เมื่อไรเอ้ย น่ะ อีนี่เพื่อนมึงบ่ดังทึบๆนี่นะ ก็เดี๋ยวว่าเพื่อนมึงคือบ่ชวนซั่นดอกว่า บ่ได้อยากว่าทางอื่นดอก
ใช่บ่ชวน
เพื่อน
เพื่อนพี่น้อง โมแมนบ่ทันได้นอนอยู่บ่
โอ้ยนอนเบิดคืน เอายังอีกเนาะไม่ใช่นี่
จักเบิ่งไปอุ้ยนี่บ่คุ้งสุกข่อยอยาก <laughs>
หากว่าเป็นเรื่องข้าวค้านก็จะกินบะฮุ่งซุป
มันสุกมันสิเป็นหยังเนาะ
สามถุงห้าสิบบ่นี่นะ
ไอ้ บะฮุ่งเจ้าบ่เป็นขาย
เดี๋ยวว่าเจ้า
นี่นี่หมากนี่นี่
ก็มาขายให้ข่อยนึกว่าข่อยจะซื้อน้ำผู้ชาย
เออน้ำตอมจับนี่นะ
มึงจะเอาบ่ตอม
บ่มึงเอาซะ
ให้นี้กินซะ นั่งอันนั้น
นั่งให้กระจอยบ่
นั่งให้กระจอยนะว่างั้นนะ ใช่เลยไหมไง น้อยละจ้าบ่นี่นะ ยังมีหาอีกน่ะ อืมใส่ถุงมา บ่บ่ต่อแล้วก็ยาของซื้อของขาย
แค่นั้นต่อแล้ว
ต่อกับบรุษแล้วกันมึงบ่ต่อกับยากระเทิดแล้วเอาซะ
ฟังได้ก็ฟังเอา
มึงก็อย่าต่อแล้วก็เฮ็ดคือมึงถูกนี่คำ ถูกง่าย อะ ไม่ไง โอ้ยขอบใจ เอาว่าดำซื้อซอยอันนี้ ซื้อซอยเร็วๆ มันหนักนี่
อยู่ได้บ่ไป
ยากน้ำสุดลากยากมาตายเลยนี่
ไปวางไว้นะแม่ไป ไปวางไว้ทั้งหมู่นักเอือทิพย์เด้อ
ฮะ
แต่ก็ตารถนักเอือทิพย์ไปก็ได้
เขาคือบ่เปิดบอกเขาคือบ่เปิดเบิ้งฟังดู
เปิดหยัง
เขาน่ะเปิดเพลง
มันบ่ได้ยินนี่
ใส่
คนน่ะ โอ้ยเขากินจักปะจักเหลวปะจักเอบ่ได้ไปเนาะ
เนียนขนาด หวายมึงเนี่ยด้วยก็
เอาคือฮู้ ผู้อยากคือฮู้สัน บ่คือฮู้ ซีนหมูเด้อซีนหมูเด้อป่าก็มีเด้อป่านินซีนงามๆใหม่ๆสดๆนี่
กล้วยเฮ้ยวีเท่าไหร่
ขามาใหม่ๆแกมาใหม่ๆอุ้ยปลาดุกก็มีนะคะ มาอุดหนุนเด้
หาอยู่บ่
ท่าน ซื้อป่าซอยดิ บำรุงสมองแน่ ข่าวว่าเขา ไปเล่นไพ่กับเสียเงินเขาว่ายังจะโง่แต่มาซื้อป่าดิไปกิน เร็วๆมึงสิได้ฉลาด
ซื้อซอยเด้อบ่
ซื้อโลด เออปลาดุกเลยดึงลูกหยิบเร็วๆนั่นดิใครก็มาแหกปากอยู่ได้ล่ะ
ยืนแหกปากอยู่นี่ซะก่อน
ขอบใจอีหมออีเซียว มีงานกี่งานดอกงานยังกระชวนกูแน่
จ้างานวันเกิดมื้ออื่นนี่
เอาอีเลยบ่ กูสิได้พักผ่อนบ่สาว
พักไม่เห็นอหย่างเฮิรนแพ้วได้มื้ออื่นน่ะ
โอ้ยบ่บ่ดูจักกับอีแพ้วจะบ่
ถ้ากระต่อเขาจักกระปุก
เมื่อยซื้อยาปวดมดลูกให้ยานี่น่ะน้ำมันจนมันรวยแล้วยังบ่เศร้าอยู่ เอาเออเอาเลยเด้อไปมาทางพี่ต่อเฮา
ชุน
จ้ะ
เบิ่งอีหยัง
โอ้ยพ่อพ่อย่อยอีกแหละ มีผัวแก่ไม่ต้องไปแค่สายตาใครได้สามีสูงวัยเมื่อได้ตู้เย็น บา
เข้ากันแล้วเข้ากันแล้ว เจซี่
ไม่เคยแง่งอมันหนุ่มอ้อหน้าเบื่อระอา
คือว่าได้เมียน้อย
มันมืด
อยากได้อะไรซื้อหามาให้ไม่เกี่ยงราคา
ก่อนนะ ขอผ่านหน่อยเด้อ
มีสามีแก่กว่าอุ้ยผัดอยากเห็นนิดหน่อยผัดอยากแลใส่ ไปพ่อใหญ่ไปโลดเจ้านั่นพ่อแม่นอันพอ
เอา เราล่ะกำลังยอใส่อยู่พัชยาเลย
นุ่มบัด
นั่งนั่ง คือว่าให้ผู้เฒ่าดีใจ อย่าให้คอยบาปเด้อ
ตายไว้แล้วกันเดียวนี่
จ้ะ
ว้าว
มาบัด
อย่าให้บาปเด้อพักยังบ่เอาอีกบ่อย่าดิ
ปักยังได้เหรอเด้
พริกเด้
พริก
มีไหม พริกแดง
มีอยู่มีอยู่
มีแต่แนวมีก็พอเท่านั้นแล้วมันจะบ่เปลืองเงินหลาย เนาะน้าสาว สบายดี
มีอะไรที่ซื้อซอยเถอะอุ้ยโอ้มีบ่
จักเจ้ายัง
เอาหยังเอาหูหมูไปย่างบ่
เออ
โอ้ <laughs> คุณหากิน
ขี้ข้านย่างไม่ไง หากินแนวว่าใช้ทุงแล้วนะ มันเมื่อยเด้ ฉันเป็นหนีไปเนาะ บ่ละจ้า เออ เอ้ยเครื่องไหน อีหยังลูก
บ่ได้ว่าโต
โอ้ยมันก็คือมันเป็นอะไรทอดว่ะ
อืม
ก็ว่าอีป่ง
มันมีพิรุธ
ยังมีพี่เรา
เรื่องของเรื่อง
อะไร
อย่าว่าสั้นว่าจีเด้อ ไปงานวันเกิดเนาะ
เอา
ก็เป็นแบบวันเกิดเนาะเขาก็มีงงมีงานกงงานกลับหยังขึ้นในเขาเขาได้ลูกกันเนาะ
ออกหอนออกล้น
โอ้ย
เป็นเงงเงงเงง
มีแต่น้ำตก
อย่านี่กินให้กินอย่าไล่เลือก ข้ากินอยากว่ายายเอาให้ลายน้ำพอ
มีแต่กินเส้นไว้เส้นไว้เอ็ดเป็นมีเงินที่บาทบางห้าบาท ลูกท้อยัง
ท่วงเอาเด้อลอย ท่วงเอาเด้อ
กูไม่ได้มีพิรุธได้เหรอไม่ได้มีพิรุธ สูกินน้ำเท่านี้กะน้ำอย่างนี้นะเด้อ นะต้องกีตาร์เซ็กซี่ เดอะโซกุลเนาะ
อื
มันลาบลาบ ต้องน้ำ
อ่า
จะไปลิ้นเอากิน
เย็นสดชื่นพอได้ดื่มน้ำเดอะโซกุล
เอาลิ้นออกมาแตะน้ำ
สร้างในมันยัง เออเออ
เอาขยางมาได้ไหมบัดนี้
บ่ได้เอาจ้ะ
อันพ่อบ้านนี่เพิ่นอนุญาตอยู่บ่จะขึ้นไปถ่ายมุมสูงในหม่องเสาอันนี้นี่
ยันโต๊ะ
แม่นบอก อย่าขึ้นไปเฮ็ดโดรนจะบาทนี่นะ โดดแล้ว เฮ้ยมึงจะซื้อยังให้กูกินอีกแหละ
ซื้อเอายังกัน
ใจเลย ใจทงนึงบอก ถึกเลขสามตัวเลย เอาเอาเอาไปเลย ออกหมดเลย
เออแล้วออกมาแล้ว
ออกแหล่งนี่ติ๊กบดีนี่
โทษ โทษผู้ติดบ่ดีบ่เฮ็ดเล็บไป
ต้องกินเดี๋ยวนี้จะเลื่อนอาหารไปนะ กูอ้างกูอุ๊กตกน้ำนี่แหละ เดี๋ยวนี้นะเขาพิษลูกพิษผัวพิษเมียกันแถวบ้านนะคุณจะ
อืมเขาญาติเพิ่น
ก็นั่นนั่นแต่ว่า ทุกอ้างทางใจ คือเขากับบริสุทธิ์อย่างไรมากมายดอกพี่น้องคะ มีนมใจนมเหมือนนึง มักนงมักนาวพักนี่แหละค่ะต้นหอมอย่างนี้แหละพอได้ใส่ปนกบปนที่รอ
แนวกินกับข้าวได้มีอยู่บ่
ฮะ
แนวกินกับข้าว
บอ อย่างคุณพี่ งามได้
มันจะมีนมน้ำมือ
แม่
มาใหม่
เอามาห่อเฮ็บหมา นมแล้วก็พอดีนี้ดอก
ยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดมาบ่
เสียยังไปเฮ็ด
จะเอาใบแดงมันจะฝาก ยามันแหละ
โอ้ยมันเป็นทักทายสบายดีพี่น้องกัน
ได้แล้วจำ
สบายดีพี่น้องอยากขายอยู่บ้า
น่ะเราว่า
ท่านอยากให้ซื้อซอยนะก็เปิดแน่หนาน่ะ แน่หนาแค่ติ้งอยู่คือนางกล่อง
หนางามจักละบ่
ยิ้มยิ้มยิ้มละสาวยิ้ม
แถวมันบ่มีน้ำมันนะบ่ ได้น้ำมัน
ยิ้มเร็วๆร้านที่ซื้อซอยหน่อยเด้อ
ยิ้มแล้วได้มาพอดี
ยิ้มมาเอาห้องเพลงให้ฟังก็ได้
ก็จะว่าอัดนะ
ห้องเพลงให้ฟังดู
ตัวเองไม่ได้หอม
ร้อย
ชื่อโลดมีหลายอย่างอยู่นะ
คนงามบ่นี่แหละละสาวว่าคนงาม
มกน้ำไม้มกละชีพ ชื่อชอนนะกว่า ชื่อกับวัดอื่นมาละเช้าแล้วมาชื่อมาแซ่บมาแซ่บ
ฉันซื้อยางมาเช้าไว้อ่ะ
อยากให้แซ่บให้เขากิน
เขาก็กิน
ไม่รู้คือกันเออเอาข้าวต้มก็ได้ จะซื้อจอยแล้ว
เอาท้องใส่ยังเนี่ย
หวานหวาน
หวานกับหวานเค็มบ่มี โอ้ยสั่งอะนะครับอยู่ได้เนาะ
เข้มนี่ก็บอกเป็นโตอยู่บ้านน้องบัว
เอาไปเดี๋ยวต่อ เขาได้เมื่อนี่แล้ว
อื่นกับเมื่อ
พอดีบ้างเงินนะเอาให้นะ
จ่ายตอนแล้วบ่
หายใจ
ท่านได้จ่าย
ใจหัว ใจหัว
เพิ่นว่าสิแกล้งแล้วเพิ่นว่าสิแกล้งแล้วเช้าเพิ่น เก็บเองเด้อบ่เก็บให้ไฟได้
ตายแล้วจ่ายเงินกัน
นี่นะเก็บให้เด้อ
หับจ้าง
ป้าร้านก็กินเอากินเอาหมดอันนั้นก็แผ่นหนึงเลย
หับจ้างพูดมักงา
จ้างบ่สิเก็บ
คุณหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ
จ่ายแล้วบ่ค่าซาลาเปา
โอ้เนี่ย รู้มิตรหนี ไอ้เต็มได้ยังเอ้ย
เก็บมาปีชื่อที่แนวเพลงเพลง
ยังแน่แพงๆนะ ซาลาเปา อิ่มแท้ โอ้ยค่ะอันนี้เขาก็ไม่ทันใจอันนี้ก็สิบบาทบอก
เออพอดี
เออให้ให้พวกนั้นได้สิบบาทโอ้
กินแล้วย่ามมื้อเช้าลุกขึ้นปึ้งปัง
เพราะอะไรล่ะเพราะอะไรล่ะไปเมื่อ
พวน
พร
ผู้ถือกล้องบ่ได้กิน
วันนี้วันดีค่ะมาเดินตลาดจะเช้าไปได้มาอาทิตย์หนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็มาแล้วค่ะจะอะไรจะลืมกลับมาเป็นกำลังใจแล้วเบิ่งมาชมนางให้แล้วค่ะเจ๊สีคนโก้ให้โตป่นสุกหากินน้ำพวก
สรรพคุณน้ำส้มก็กินแล้วเด่น
กินแล้วตดปาดปาด มันลวง
แล้วนั่งกินแล้วไปไว้ไว้
เอาไว้ที่ทำคลิปหน้าแล้วกันพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้สำเนีก่อนนะคะฮอนฮอนไปแล้วค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
บ่ได้ น้อย บ่ได้นะ
เอา
เอาสิเหยียบล้านอีกแล้วบัดนี้
ได้ได้
ใจเด้อใจเด้อ
มันกระโลกกระโลกตลอดมึง
ก้อนห้าสิบแล้วห้าสิบบาท เดี๋ยววาน
กินสองก้อนก็อยู่ท้องแล้วค่ะ โอ้ยเละเลย